สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 8 เมษายน 2566 นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับวันนี้นะฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับฮาเวียดนามออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านที่เข้ามาเก่าที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากครับขอให้ทุกท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างเลขสูงนะวันนี้นะเราฮานอยปกติเนี่ย6 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะจะเป็นเลขสูงนะคิดว่านะ7 8 9เน้นที่9นะครับลอง8กับ7นะครับ9119นะครับ จดไปทุกตัวเลยเอาทุกตัวเลย9229 9339 9449 9559 8118 8228 8338 8448 8558นะครับถ้า7มาก็ เดี๋ยวนะครับ ถ้า7มาน่าจะเป็น73 74 75นะ น่าจะเป็น73 74 75นะครับประมาณนะถ้า7มานะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอาทุกตัวนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับตามนี้เลยนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับฮานอยปกติพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ